สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับพบกับผมนะครับบ่าวย้อ Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆนะครับมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก้าครับผม เป็นเมนูตำไส้ตันนะพี่น้องนะตำไส้ตันรสจัดจ้าดหอมน้ำปูหอมกะปิปลาแดกนัวๆพี่น้องรสจัดจัดแกบแคบหมู ผักสดๆพลังข้าวปุ้นพี่น้องมื้อนี้บ่มีพลังข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆกับบ่าวย้อพี่น้องบ่มีหยังมากมายดอกมื้อนี้ก็วันคริสต์มาสก็บ่าวย้อขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อเอามาบ่ไหลห้างเลยพี่น้องมามาแซ่บๆกับบ่าวย้ออืมโอ้นัวขนาดพี่น้องเลยอืมอืมอืมตรงนี้แล้วกัน ใส่มือคือเก้านะพี่น้องนะ มันยังแสบพี่น้องเลย มาแสบๆน้ำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มเส้นพี่น้องเลย พลังข้าวปุ้นโอ้อืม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 แสบพี่น้องอะโอ้นัวขนาดพี่น้อง หอมกะปิหอมน้ำปูเด้อพี่น้องเด้ออืมอืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อตำไส้ตัน แซ่บนัวครับพี่น้อง หอมน้ำปูหอมปลาแดก ใส่ก็โอ้กึบพอดีพี่น้องเลย พริกมากินครับ รสจัดนะพี่น้องนะ อยากกินแบบ ข้าวปุ้นนำพี่น้องเลย บ่ได้กินเฮิงเลย เมนูตำนี่บ่ยอบ่ได้ตำเฮิงเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้องเลย รสจัด เผ็ด เมนูเรียกเหื้อนะพี่น้องนะ วันนี้ก็จริงๆก็เป็น วันหยุดนะพี่น้องแต่บ่ยอบ่ได้หยุดดอก เป็นวันแดงเกาหลี อืม แซ่บคักพี่น้อง บ่ได้กินเฮิงละ อืม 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 กรึบดีขนาดพี่น้อง เผ็ดขนาดพี่น้องเลย อืม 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 อืมเผ็ดพี่น้องเลย อืม คักนะพี่น้องนะ อืม น้ำแห้งเบิดพี่น้องนะ อืม อืม โอ้เผ็ดคักพี่น้อง อืม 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 เผ็ดคักพี่น้อง กินให้มันเผ็ดแบบนี้แหละมันจังซั่วมันเนาะอ่ะ อืม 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 โอ้เผ็ดคักพี่น้อง โอ้ แซ่บหน่อย โอ้เผ็ด เผ็ดพี่น้องเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ นัวนะพี่น้องนะ น้ำหมูก็สิไหลเพราะน้ำหมู คักพี่น้องเลย เมนูตำไส้ตันนะพี่น้องนะ ตำไส้ตันรสจัดจ้านนัวๆเผ็ดเผ็ดหอมน้ำปูหอมกะปิพี่น้องเลย หอมปลาแดกแกมผักสดๆแคบหมู แซ่บพี่น้องคักขนาดเลยเอ้า โอ้ เผ็ดคักพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้กับบ่าวย้อขอขอบคุณนะพี่น้องนะครับสู้คู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อนะครับ บ่าวย้อบ่มีอย่างให้พี่ให้น้องนะครับนอกจากคำว่า ขอบคุณจากใจบ่าวย้อแล้ว โอ้น้ำตาไหลเพราะน้ำตาพี่น้องเอาสุดท้ายก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ